สวัสดีครับท่านสมาชิก เว้นวรรคไปหนึ่งวันนะครับ เอ่อเราจะไม่ลงถี่มากเกินไปไม่ให้สูตรมากเกินไปจะให้ ทำให้สมาชิก หวั่นไหวได้นะครับแต่ละสูตรไม่ตรงกันอยู่แล้วท่าน เป็นบางสูตรตรงกันก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ตรงกันจะมืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยนะครับนะวันนี้ จะมาเสนอนะครับนะ มาเสนอหลักร้อยสามสูตรชนตัวเดียวมาตัวเดียวให้ดูนะครับท่านขั้นขาดตัวเดียวหลักร้อยแล้วท่านก็ไม่ถูก หวยสามตัวแล้วครับ ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับนะก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็ นี่ครับคำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีตลอดมานะครับผมสวัสดีนะ อ่าก่อนก็ นี่ครับ สรุปให้หลักร้อยเลยนะครับนะ แต่ห้อง วี พี ให้ไปซื้อ นะครับห้องสูตรใครอยากได้สูตรก็เข้าห้องสูตร วี พี แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับแต่เข้าห้องหวยเด็ดๆนะมีข้อมูลเพียบนะครับนะเข้าไปห้อง นี่ครับนะ เข้าตามไปเลยนะครับนี่ ทีเด็ดเน้นๆให้นะครับนี่กันนะครับ แอด บี ที เก้าแปดเก้า อย่าลืมครับ ตัวเดียวกันครับเขียนไม่ค่อยอันนี้เลยย้ำอีกทีนะ แอด บี ที เก้าแปดเก้า เข้าไปเลยข้อมูลดีๆ เพียบนะครับนะ เพียบนะครับอันนี้ครับ มาดูครับนะหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับออกมาตัวเดียวหลักร้อยตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวนะครับ ออกแปด ศูนย์ห้านี่ตัวออกนะครับท่านสมาชิกนะ นี่ดูนะ วันที่สิบหกรู้ผลนะว่าจะเดินต่อไหม อันนี้ได้ศูนย์ตัวเดียวชนออกมานะครับ ออกศูนย์เก้าสามนะครับ งวดนี้ชนออกมาสามสูตรเทียบออกมาแล้วได้หนึ่งตัวเดียว หวยออกหนึ่งเก้าหก นะครับ เอาตัดมานะครับท่านสมาชิก สามสูตรเทียบออกมาแล้วได้ห้าตัวเดียวออกห้า หนึ่งเก้านะครับ ตัวทีนะครับมีเสียงรถกวนรถวิ่งเลยครับนะเพราะว่าอาจารย์อัดคลิปนี้จะได้ อัดคลิปแล้วก็จะได้เดินทาง ไปต่างจังหวัดไปเลือกตั้งนะครับนะแล้วไปธุระด้วยนะครับ ก็ลาจิตงานก็สี่วันนะครับ ก็ไปสรุปที่ต่างจังหวัดละท่านสมาชิกนะเด็ดๆคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ สี่ตัวเดียว เทียบแล้วได้สี่ตัวเดียวออก สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาถัดมาสามสูตรเทียบออกมาแล้วได้สี่ตัวเดียวนะครับ สี่นะครับ หวยออกอะไรครับสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเอาสามสูตรเทียบออกมาแล้วได้หกตัวเดียวนะครับ ออกหกห้าสองนะครับอันนี้ตัวออกนะครับท่านจะไม่ยึกนะโปรดทราบตามนี้ด้วย อ้าวสามสูตรเทียบออกมาได้แปดตัวเดียวนะครับนะอ่านี่ก็เรียกว่าสูตรมันลงเอยนะครับนะถ้ามันสามสูตรนี้ไม่ผิดนะลงเอยก็เปาะเลยนะครับ แปดเจ็ดสามนะครับอ้าวเทียบออกมาแล้วได้เก้าตัวเดียวออกเก้าศูนย์เจ็ดถูกนะครับ นะครับ เทียบออกมาเก้าตัวเดียวนะครับ อ่าออกเก้าศูนย์หก เทียบออกมาได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ออกศูนย์หนึ่งเก้าเทียบออกมาแล้วครับตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะอ่าดูลุ้นกันนะครับ นี่สูตรแรกสอง สาม สี่ สูตรสอง สอง ห้า แปดสูตรสาม สาม หก เก้า สองอ่าเทียบออกมานะครับสองตัวเดียวครับนี่เขาเรียกว่าสูตรอย่างนี้ นะครับสามสูตรชนนะครับ เราบอกในสูตรแรกนะครับใครอยากได้สูตรก็เข้าห้องสูตรเนี่ยสูตรแรกบอกไปเลยนะครับนี่ทุกสูตรมีนะครับแต่ท่านวีห้อง สูตร วี พี นะครับเพราะว่า งวดหน้าท่านอยากได้สูตรไหนก็ คอมเมนต์มาในห้อง วี พี นะครับจะให้สูตรบางสูตรก็ ไม่ได้ให้นะครับให้ตัวเลขเลยบางคนบอกอาจารย์ไม่ต้องลงสูตรลงตัวเลขเลยง่ายดีเอานี่ครับใครอยากได้สูตรนี่สูตรแรกก็สอง สาม สี่นะครับนี่ครับวิธีทำยังไงก็นี่ครับนี่ นี่หลักร้อยบนหนึ่งครั้งนี่ขีดนี่คือกันนะครับเอามาเรียงตัวนี้เห็นไหมฮะ ศูนย์มาวางนี้หนึ่งครั้งหลักร้อย นะครับและหลักสิบมาวางนี้สองครั้งหลักหน่วยมาวางนี้หนึ่งครั้งอ่า แล้วล่างหลักหน่วยล่างมาวางนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ หลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งมาวางนี้สองครั้งนะครับ หลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองมาวางนี้หนึ่งครั้งนะครับติดติ๊กไว้นะครับนะง่ายวิธีทำตามแบบง่ายนะครับ แปดนะแปด หลักสิบสามตัวครั้งที่สี่มาวางนี้หนึ่งอย่าลืมตัวนี้นะครับ แปดคงที่มาวางนี้ทุกครั้งไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวรวมให้ดูนะครับนะ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองสองมาใส่นี้ ได้หนึ่งหนึ่งใส่นี้ได้หกหกมาใส่นี้ได้หนึ่งหนึ่งมาใส่นี้ได้หกหกมาใส่ศูนย์ก็ได้หกหกมาใส่นี้ได้สี่สี่มาบวกแปดก็ได้สองนี่ครับ พอได้สองปุ๊บ เพิ่มอย่างละแต้มครับสองสามสี่นะนี่เข้าใจตามนี้ด้วยเลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับท่านจะมาจิกนะเอ่อ จับแม่นๆจับให้มั่นๆหลักสิบอะไรเอ่ยนะครับ ให้ติดตามตอนสรุปนะครับนะแต่ห้อง วี ไอ พี รู้หมดแล้วแหละ <laughs> นะครับให้ไปแล้วแต่นี้เจาะบอกทีละหลักให้ท่านเข้าใจนะครับให้กอดแน่นๆไว้นะครับนะแต่อย่าลืมอยาก วางทีเด็ดนี่เข้าไปนี่ข้อมูลเพียบนะครับเด็ดๆนะครับนะ แอท บี ที เก้าแปดเก้า เข้าไปเลยนะครับนะเข้าไปเลยนะครับนะเข้าไปในกลุ่มเลยนะครับนี่ได้ข้อมูลเด็ดๆง่ายนะครับนะไม่ต้องไปคิดนะครับนะ ได้เด็ดๆนะครับนะที่หวยเด็ดๆในนี้นะครับนะโปรดทราบด้วยนะครับนะ นะครับ ก็คำเตือนก็ขึ้นนะครับโปรดใช้ ก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็นี่ครับไม่มีใคร หลอกใครได้นะครับคำเตือนนะครับอยู่ที่ท่านเองแหละจะเชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อก็ผ่านนะครับนะนี่คือการคาดคะเนล่วงหน้าที่น่าจะเป็นไปได้นะท่านที่รักนะที่เคารพนะ เจ้า เอฟ ซี ทุกท่านโปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับนี่ครับ ฟันให้แล้วตัวเดียวนะครับ ขอให้สมหวังดังปรารถนาเปิดเทอมนี้วันจันทร์นี้นะครับนะทั่วประเทศแล้วก็ อย่าลืมนะครับไปเลือกตั้งกันทุกท่านนะครับนะอย่าให้คนอื่นเอาสิทธิ์ท่านไป สวมได้นะครับนะให้ทุกท่าน คือรักประชาธิปไตยก็ต้องไปเลือกตั้งนะครับนะบ้านเมืองเราจะไปยังไงยังไงก็อยู่ที่มือท่านแล้ว แต่ดีไม่ดีอย่าไปโทษใครโทษท่านเองนะครับนะอย่าไปอยู่ที่บ้านนอนรับนอนหลับทับสิทธิ์ สิทธิ์ท่านเขาให้แล้วให้ไปเลือกตั้งนะครับนี่เป็นของขวัญก่อน นะครับนี่ก่อนเปิดเทอมครับ ฟันเปี้ยงตัวเดียวสองตัวเดียวปักหลักร้อยนะครับว่าจะมาไหมอ่า แค่นี้ก่อนครับอาจารย์ก็จะได้เตรียมตัวเดินทางไปต่างจังหวัดครับสวัสดีครับ